เพราะความอัดอั้นครับผมคับใจจริงๆ คับใจมากๆครับ หลายๆคนเลยที่ว่าทนดูไม่ได้จริงบางคนก็โอ้ยนี่ไม่มามึงกลัวอะไรวะบางคนหลายๆคนที่ว่ามึงงงไหมกูจัดการให้หลายๆคนที่เจ็บแทนหลายคนที่เห็นลูกผมเห็นสภาพครอบครัวสงสารครับมีบางครั้งเขากลับมาจากโรงเรียนประมาณมาแบบเดินท้องอืดเจ็บมาเลย บางครั้งรอยช้ำที่ขาหัวเข่าใช่ตรงนี้ผมเข้าใจครับในห้องน้ำบ้างบางครั้งห้องทำงานบ้างจะเป็นเวลากลางวันเป็นหลักเป็นปี2 ปีกว่าเกือบ3 ปีช่วงที่ว่าไปทัศนศึกษาอะไรเนี่ยก็ไม่ยอมไปแล้วเพราะว่าก็ลาแล้วพอรู้ถ้าไปโดนสังคายนาร่วมปาร์ตี้ผมต้องเก็บไว้ตลอดเวลาแสดงออกไม่ได้ ครับผู้ตายหรือคนอื่นที่ในร่วมใน3 คนนี้แสดงออกไม่ได้เพราะว่าผมเป็นอันตรายผมแน่นอนผมตอนนี้แก้ผ้าโชว์แล้วให้ดูทุกคนเลยหลังจากคดีนี้เสร็จสิ้นเรื่องมาเยี่ยมลงมาช่วยใส่เสื้อผ้าชีวิตครอบครัวลูกเมียผมด้วย
สวัสดีครับเจาะข่าวเด่น 5 โมงเย็น 43 นาทีนะครับวันนี้เกาะติดเรื่องของเหตุการณ์ยิงครูพละ โรงเรียนแห่งหนึ่งที่ปากน้ำเนี่ยนะครับในเหตุการณ์ที่รถไปทัศนศึกษาจะไปที่สวนผึ้งราชบุรี แวะที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งพระราม 2มีคนร้าย ตามไปประกบยิง ในปั๊มแล้วก็หลบหนีไปเนี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะ เป็นคดีฆาตกรรม แต่ในเวลาต่อมาตำรวจจับมือปืนคนนี้คือนายสมควร แล้วก็ตามไปจับตำรวจบุคคลหนึ่งซึ่งตำรวจระบุว่าน่าจะเป็นผู้จ้างวานหรือเป็นคนขับรถ ที่พาคนร้ายไปแล้วก็หลบหนีก็คือนายรัฐสิน แต่นายรัฐสินนั้นออกมาบอกนะครับท่านผู้ชมว่าเขาไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์ยิงครูพละคนนี้ แต่เขาอัดอั้นตันใจแล้วอาจจะเคยระบายให้กับญาติญาติฟัง โดยระบุว่าภรรยาเป็นครูในโรงเรียนแห่งนี้ แล้ว2 ปี 8 เดือนที่ผ่านมาภรรยาซึ่งเป็นครูนาฏศิลป์เนี่ย ถูกล่วงละเมิดทางเพศโดยครูผู้ชาย3 คน แล้วก็ระบุว่ามีการถ่ายคลิปเอาไว้เพื่อบังคับ ล่วงละเมิดอย่างต่อเนื่อง นี่เป็นอีกคดีหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไรเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะ แน่นอนข่าวอย่างนี้เกิดขึ้นผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งที่ปากน้ำผมเอ่ยชื่อโรงเรียนก็ได้นะครับโรงเรียนป้อมพระจุลจอมเกล้า ทีแรกมีข่าวว่าอาจจะยิงผิดตัวหรือไม่ประการใดแล้วตัวผอ.เนี่ยมีข่าวว่า ไปนอนตามโรงพัก วันนี้จะเปิดใจผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งนี้นะครับในฐานะที่เป็นผู้ดูแลโรงเรียนแห่งนี้ และก็รวมถึงอาจจะถูกมองว่าเป็นจำเลยสังคมหรือไม่ผอ.นั่งอยู่กับผมนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องถามก่อนเลยนะฮะทำไมต้องปิดหน้าปิดตาพลางหน้าพลางตาไม่เห็น
คือตอนนี้แนวทางการสืบสวนยังสันนิษฐานว่ายิงผิดตัวอยู่ครับผม
ยิงผิดตัว
ครับผม
เพราะฉะนั้นผอ.ยังเชื่อว่าเป้าจริงๆคือตัวผอ.
ถูกต้องครับ
ทำไมถึงเชื่องั้น
ก็แนวทางการสืบสวนของตำรวจเป็นงั้น แต่ไม่สามารถเปิดเผยตรงนี้ได้เดี๋ยวจะเสียรูปคดีครับท่าน
ฮะ
อีกเรื่องหนึ่งที่ไปนอนโรงพักก็ คือตอนนั้นหนังสือพิมพ์ก็ตีข่าวไปว่า เป็นการที่จะยิงผู้อำนวยการ
อืม
แล้วก็ ยังจับคนร้ายไม่ได้หลังจับคนร้ายได้เสร็จแล้วผมก็กลับไปนอนบ้านตามปกติ
อืม อ๋อหลังจากจับได้แล้วมือปืนแล้ว
ครับผมครับผม
ก็กลับไปนอนบ้านแล้วแต่ตอนนี้ยังจำเป็นต้องพลางหน้าพลางตา
ครับผม ตรงนี้ต้องจำเป็นตอนนี้จำเป็นต้องพังหน้าพังตาเนื่องจากว่าเราตกเป็นเป้าหมายตามข้อสันนิษฐานของตำรวจตอนนี้ยังไม่ทิ้งประเด็นเดิม
เวลาไปไหนมาไหน อ่า ฮะ
ยังอยู่ในประเด็นเดิมครับ
ถามต่อไปอีก
ครับผม
เป็นยังไงเรื่องราวที่เกิดขึ้นครูผู้ชาย3คนในโรงเรียน ไปล่วงละเมิดขืนใจครูผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นภรรยาของคุณรัฐศิลป์หรือเปล่า
คือในฐานะเราเนี่ยเป็นผู้บังคับบัญชาของครูผู้เสียหายเนี่ยนะครับ
อืม
คือไปพาดพิงกับผู้ตายและเพื่อนครูอีกสองท่านนั้นน่ะคือเขาก็ไม่ได้กล่าวอะไรส่วนซีดีนั้นมันไม่ใช่คลิปอะไรนะครับมันเป็นแค่ไฟล์
อืม
Word แล้วก็เขียนบันทึกความในใจเหมือนคนเขียนจดหมายแต่แทนที่จะเขียนลงในกระดาษไปเขียนใส่แผ่นซีดี
อืม
นะครับ แล้ว ทางเราเนี่ยก็ได้มีการรายงานให้ทางเขตเขาทราบ
อืม
แล้วก็ทางสบททราบไปแล้ว
อืม
แล้วเรามีการสืบข้อมูลเชิงลึกคือตั้งคณะกรรมการสืบข้อเท็จจริงขณะนี้
อืมอืม
เสร็จแล้วก็จะต้องตั้งคณะกรรมการสอบต่อไปขณะนี้ได้รับการดูแลนะครับทั้งสองฝ่ายเราให้เป็นความเป็นธรรมทั้งครูที่ร้องเรียนมา
อืม อืม อืม
และตัวคนตายเราต้องให้ความยุติธรรมกับคนตายด้วย
อืม อืม
นะครับ
ฮะ
เพราะคนตายพูดไม่ได้แล้ว
พูดตรงๆถามตรงๆผอ.เป็นคนหนึ่งที่อาจจะถูกกล่าวหาด้วย
ไม่มีนะฮะประเด็นนี้ไม่มีหนังสือพิมพ์ไม่มีผมบอกแล้วถ้ากล่าวหาชื่อผมลงไปตรงนั้นน่ะผมจะฟ้องแต่ว่าปรากฏว่า
อืม อืม
ทางฝ่ายนู้นก็ไม่ได้กล่าวชื่อผอ.
อืม
และผมก็เพิ่งมาได้8 เดือนแต่
อ๋อเพิ่งมาเป็นผอ.โรงเรียนนี้8 เดือน
8 เดือนครับ
เพราะฉะนั้น2 ปี 8 เดือนเนี่ยไม่ใช่แน่
ไม่ใช่ประเด็นผมแน่ และข้อมูลเชิงสืบไปทางครูแล้วเนี่ยไม่พบข้อมูลครับแต่ระหว่างที่ผมมาใน 24 ธันวาคม 2552 เนี่ย
อืม
ผู้เสียหายก็น่าจะมาบอกเราว่ามีเรื่องอย่างนี้แต่เวลามาเกิดยิงกันปุ๊บก็ออกมาอย่างเงี้ยแต่ว่าเราให้ความเป็นกลางระหว่างครูตอนนี้เรากำลังสืบให้อยู่ความเป็นธรรม
อืม
โดยเฉพาะครูของเราเนี่ย จิตใจเนี่ยสภาพจิตใจของครูทั้งเรียนตอนนี้เสียหมดแล้ว
อืม
นะครับวันนี้ผมมาเนี่ยก็คือมากู้ศักดิ์ศรี
อืม
มากู้ศักดิ์ศรีความเป็นครูกู้ศักดิ์ศรีของชาวโรงเรียนป้อมพระจุลจอมเกล้าที่เสียหายมาก
อืม อืม ฮะ
และงานนี้เสียหายครูทั้งประเทศ
อืม
ผอ.ทั้งประเทศ
อืม
พวกเรามีคุณธรรมครับเรามีจรรยาบรรณคุ้มครองเพราะ
มันเป็นไปได้ไหมล่ะว่าไปสร้างความคับแค้นอัดอั้น มีครูบางคนในโรงเรียนไปทำอย่างนั้นกับครูผู้หญิงจะทำให้สามีเขาทนไม่ไหวอ่ะ
อันนั้นเราตอบไม่ได้ตอนนี้ทางเขตก็ดีทางสพฐดีทางรัฐมนตรีก็สั่งกระทรวงศึกษาธิการโดยผ่านสพฐตอนนี้เรามาทำงานในพื้นที่กันหมดนะครับวันนี้ทางสพฐก็ส่งนิติกรลงมา
ฝ่ายกฎหมาย
สืบหาข้อมูล การดำเนินการต้องสืบก่อน
ฮะ
สืบและถึงสอบครับผม
ฮะ
เพื่อหาข้อมูลเชิงลึก
เพราะฉะนั้นตอนนี้ท่านในมุมผอ.เองก็ยังบอกไม่ได้ว่าจริงไม่จริง
ใช่ครับ
ไอ้เรื่องไปล่วงละเมิดและถ่ายคลิปอะไรเนี่ย
เราต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายครับผมในฐานะเราเป็นผู้บริหารเราต้องให้ความเป็นธรรม ครับผม
เขาบอกว่ามีตัวละคร3คนที่เขากล่าวอ้างสามีของครูผู้หญิงเนี่ย
คือตอนนี้เราได้สืบไปบ้างแล้วแต่ว่าแนวทางยังไม่พบว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นในโรงเรียนแห่งนี้ครับผม
ข้อกล่าวหาเนี่ยถึงขนาดว่าตรงๆนะฮะ เป็นจุดที่ถูกล่วงละเมิดก็มีที่ห้องพักครู ห้องน้ำข้างล่างแล้วก็ห้องนาฏศิลป์ซึ่งครูผู้หญิงเนี่ยเขาสอนอยู่ว่า3จุดนี้เป็นจุดที่มีการล่วงละเมิดทางเพศ
อันนี้ อย่างบ้านพระครูเนี่ยผมมาไม่ทันเขาออกไปก่อน
บ้านพักครู
ผมมาผมมาใน24 ธันวาคม 52เนี่ยเขาออกไปแล้วเขาออกจากบ้านพระครูไปแล้ว
ฮะ
ครับผม ส่วน ถามครูแล้วห้องน้ำเนี่ยวันๆเขาก็มีครูเวรเดินแล้วผมก็เดินตรวจบริเวณรอบโรงเรียนน่ะ มันไม่พบสิ่งปกติ สิ่งผิดปกติจริงๆครับผม เราได้สืบข้อมูลจากครูแล้ว
สามีเขาบอกในทำนองว่าครูผู้หญิงคนนี้ไม่ยอมไปทัศนศึกษาเด็ดขาดเพราะกลัวว่าถ้าไปกับคณะเดี๋ยวจะไปโดนบังคับขืนใจที่สวนผึ้ง
อันนั้นก็เป็นข้ออ้างไปแต่ว่าใครไม่ไปเนี่ยผมก็ให้รายงานอยู่แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวครูคนนั้นก็ไม่ไปคนนี้ก็ไม่ไปทุกคนก็ต้องรายงานแต่รายงานก็ไม่มีผลอะไรแค่เป็นการแค่รายงานมาว่าคุณไปไหนคุณทำไมไม่ไปกับเขาคุณเขียนมาบันทึกให้ผอ.ทราบซิเพราะเขาไปทำแผนปฏิบัติการกันเขาไปทำแผนกลยุทธ์
ฮะ
เขียนแผนปฏิบัติการประจำปี 2554 อย่างนี้เป็นต้นนะครับผม
อืม ฮะ อืม ฮะ ถ้าอย่างนั้นทำไมผอ.ถึงเป็นเป้าได้อย่างนั้นนะ
เป็นเป้าเหรอมันมีอยู่4ประเด็นแต่ว่าวันนี้เปิดเผยไม่ได้ว่าเป็นเป้า4ประเด็นได้ไงมันเกี่ยวกับเรื่องของรูปคดี
อืม
ถ้าเราพูดไปตอนนี้ปุ๊บทางฝ่ายคนร้ายเนี่ยอาจจะไปพลิกในเรื่องของคดีความได้
อืม
ครับผมมันมีเป้าอยู่ 4ตัวที่ตำรวจรู้ข้อมูลหมดแล้ว
ฮะ อ่า
ครับผม
ซึ่งผอ.ก็คิดว่าใช่
ก็คิดว่าใช่นะเพราะว่าตำรวจเขาเป็นคนบอกผมวันแรกเองอะว่า เป็นกรณียิงผิดตัว